เกมนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ถือว่าตามเทคนิคเราซ้อมหนักมาทั้งอาทิตย์อะเราซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นมาตลอดเวลาเราถือว่าน้องๆทำได้ดี ทำได้ดีมากแล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่าที่สุดในปีนี้ นะ ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณ ผู้บริหารและน้องๆที่ทำให้ผมมีความสุขมากที่สุดในปีนี้และวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากที่สุด ส่วนแมตช์ที่เหลือเราต้องทำงานกันหนักต่อไปกันอีกเรื่อยๆครับ ผมว่าเป็นการทำงานหนักที่คุ้มค่า เช้าเย็นที่ทางสโมสรลงทุนไปผมว่าคุ้มค่ามากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากดีใจดีใจ
สามสามเกมกับทีมแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อสามเกมกับทีมสิ่งหนึ่งที่ที่ผมห่วงที่สุดคือเรื่องอารมณ์ของน้องๆเขาสมาธิเรื่องอารมณ์แต่ทำให้เทคนิคต่างๆที่เราทำมาเนี่ยโอเคน้องเขาเริ่มเรียนรู้ได้เร็วแล้วเริ่มปรับตัวเองได้ดีแล้วลูกเกมได้ดีแล้วแต่เหลืออยู่สิ่งเดียวคือสมาธิและอารมณ์ครับ ถ้าสมาธิอารมณ์และอารมณ์ไม่อยู่นี่เทคนิคที่ดีขนาดไหนก็ทำไม่ได้ครับสิ่งเดียวที่ห่วงที่มากมากที่สุดตอนนี้ครับครับ
เป้าหมายทีมในเลกที่สอง
แน่นอนผู้บริหารบอกแชมเปี้ยนลีกเราก็ต้องเป้าหมายต้องสูงสุดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งเราต้องทำงานกันให้หนักอะทุกทุกฝ่ายทุกส่วน นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยว่ากันเลขสองต่อแต่เราทำงานหนักแน่นอนต้องหาตัวมาเราไม่อยากบอกว่ามีตัวเสริมมาหรือยังมีแน่นอน ต้องมีแน่นอนเพื่อเป้าหมายที่สูงสุดของเรานะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
เด็กสู้เต็มที่แล้วครับ ก็คือของเรานะครับใช้นักเตะ Thailand only ล้วนๆนะครับ ไม่มีตัวต่างชาติก็สู้กันด้วยเท่าที่เรามีนะครับ เด็กก็ เล่นได้ตามแผนแล้ว แล้วก็เรามาเสียลูกโทษเสียประตูเร็วด้วยอะไรด้วยนะครับทำให้เกมค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ ก็ยอมรับครับยอมรับความพ่ายแพ้
เหลืออีกเกมหนึ่งเป็นไงบ้างครับเป้าหมาย
เกมหนึ่งก็เจอฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราก็ตอนนี้ ทีมเขาก็กำลังดีเลยนะครับ ก็คงต้องเต็มที่นะครับ ก็มีผู้เล่นนักเตะไทยก็ลุยกันอย่างเงี้ยแหละครับ เอาให้เต็มที่ให้ให้เด็ก ๆ เล่นเต็มที่ก็โอเคแล้วครับ
เลกแรกที่ผ่านมาพอใจผลงานทีม
ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเรา มีแต่นักเตะไทยล้วนๆ แล้วก็ ใช้นักเตะของเราล้วนๆนะครับ ไม่มีการเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ก็คือเด็กสู้กันแล้วนะครับ สู้กันเต็มที่แล้วนะครับ
ผมอยากให้พูดถึงเป้าหมายในเลกที่สองจะมีการเตรียมทีมยังไงเติมทีม
ก็ นะครับเลขที่สองนะครับ ก็อาจจะมีเพิ่มตัวผู้เล่นบ้างนะครับ แต่ก็ยัง นะครับตามนโยบายนะครับ ทางท่านประธานก็คือนักเตะไทยล้วนๆนะครับ ไม่มีผู้เล่นต่างชาติเลย นะครับ ก็คือเอานักเตะไทยเราปั้นเด็กไทยเราล้วนๆครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก